สวัสดีครับ เห็นกันแล้วนะ หลังจากคลิปที่แล้วของ อะไรนะ Your Friendly Neighborhood Spider-Man นี่ เพิ่มมาอีกประมาณ 4 ล้านได้ ก็เป็น 208 ล้าน เท่ากับกำไรตอนนี้อยู่ที่ 28 ล้านแล้ว กัปตันอเมริกาพุ่งเรื่อยๆเลยเห็นไหม แต่ นี่ไม่ใช่ประเด็น ที่เอามาพูดอีกครั้งเนี่ย เพราะว่า ไปดูมาแล้วจ้า ในที่สุดก็ได้ดูกัปตันอเมริกา Brave New World สักที นี่ กัปตันอเมริกา Brave New World ดูแล้ว ส่วนตัวให้ 8 เต็ม 10 คลิปนี้สปอยเยอะมากๆ ก็ สำหรับคนที่ยังไม่ดูนะ ก็ออกไปก่อนได้ เตือนแล้วนะ นี่สปอยเยอะมากๆจริง เริ่มต้นที่แซม <coughs> แซมสาเหตุที่เขาต้องเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้ ตัวอย่างอาจจะอธิบายได้แย่มากๆ แต่ว่าแบบ ส่วนตัวก็คิดว่าสมเหตุสมผลนะ เพราะว่าตอนเริ่มต้นของหนังเลย เขาใช้ชุดนี้ในการไปทำภารกิจ แล้วเหมือนว่า ไอตัวละคร อะไรสักอย่าง เอาว่าจะเขียนว่าเจียนคาโลเอสโปซิโตกันนะ เจียนคาโลเอสโปซิโต ไซไวเดอร์ ไซไวเดอร์เนี่ยแหละ ไซไวเดอร์ อ่ะ เพราะเดี๋ยวมีเรื่องพูดแน่นอนในตัวนี้ ไอตัวนี้แหละ เหมือนจะแบบ เอาของไอ้แร่ ไวไอ้ไม่ดิ ไม่ใช่ไวไม่ไออันใหม่อะอะดาเมนเทียม แร่อะดาเมนเทียมที่ได้จากไอเซเลสเทียลเนี่ย มาขายให้ใครสักคนหนึ่ง ซึ่งขออุบไว้ก่อน แล้วแซมต้องตามจับกลับมา เพราะว่ามันเป็นของญี่ปุ่น มันขโมยมา แล้วก็ส่งให้ทางอเมริกา และอเมริกาก็ส่งคืนให้ญี่ปุ่น นี่ อันนี้ไม่ใช่ซีนนั้นนะ แต่ต้องมาส่งคืนให้ แล้วเกิดว่า มันโดนทำลายตรงนี้ตรงอกอะตรงดาวอะฟืดไปเลยขาดเลย มันก็เลยเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้ตัวแซมนะ ส่วนตัวชอบชุดขาวมากกว่า ใช่มันดูแบบแต่แบบ ทำไงได้ว่าชุดมันเสียไปแล้วมันก็ต้องใส่ชุดใหม่แทน คนที่สองวอลคีน ฉากบินประกบคู่กับแซมตรงกลางมหาสมุทรอินเดีย คือเท่มากเลยนะเนี่ยซีนนี้บินประกบคู่กัน เท่มากเลยนะ แต่แบบ มาตกม้าตายตรงที่ว่าคิดว่าตัวเองทำได้จริงๆไง ไอตอนพยายามหยุดจรวดที่ ทหารบินอะไรสักอย่างเขาเรียกว่าอะไรวะนั่นแหละเอาไปว่าทหารที่ขับเครื่องบินอ่ะ เขาปล่อย missile มาเพราะว่าโดนควบคุมโดยใครสักคนหนึ่งยังไม่บอกเหมือนกัน แล้วก็โดนบึ้มกลางอากาศเลยทำให้ มันมีภาพไหมวะ ภาพที่เขาตกในตัวอย่างเลยอะ แป๊บนึงนะภาพที่เขาตกในตัวอย่าง Walking Falling อ่ะเอาไปนว่าไม่มีเดี๋ยวขึ้นภาพให้ มันเป็นภาพที่เขาตกจากในตัวอย่างเลย ซึ่ง นั่นแหละเพราะว่าเขาคิดว่าตัวเองทำได้จริงๆแล้วเขาแบบอยากจะพิสูจน์ว่าเขาเหมาะกับปีกฟอลคอนที่ได้มาจริงๆไง เขาก็เลยแบบ พุ่งไปเลยแล้วก็ปุ้มลงมา อุ๊ย แน่แหละ ช่างมันเพราะไงต้องพูดถึงอยู่แล้วคนนี้ The Leader ผู้ที่อยู่บงการทุกอย่าง นี่คือภาพที่หลุดมาก่อนแต่แรก เราก็ตีความมาแล้วเออกูได้เห็น The Leader แบบนี้แน่ไม่ แบบนี้แหละ ใครได้กินข้าวอยู่ขอโทษด้วยนะ <laughs> The Leader จริงๆเป็นแบบนี้เว้ย สาเหตุของการเป็นแบบนี้เป็นเพราะว่า ตัว ไหนวะ Red Hulk เออ Red Hulk เหมือนว่าแต่เดียสอะ เขาจะแบบอยากให้ The Leader ฉลาดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มเซลไม่ดิรังสีแกมมาเข้าไปในตัวมากขึ้นมากขึ้น เพื่อที่จะได้ฉลาดแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ รักษาเขาจากโรค หัวใจล้มเหลวอะไรสักอย่างเออ หัวใจวายเออ รักษาเขาจากโรคหัวใจวาย แล้วก็นั่นแหละ ทำให้เป็นแบบนี้ ส่วนนี่ เขาไม่ได้เป็นเรดฮักแต่แรกแต่ว่าด้วยยาที่เขาให้ไอ้ตัวเนี้ยทำเพื่อรักษาโรคหัวใจวายกินอยู่วันละ3 เม็ด เขาแอบใส่รังสีแกมมาเหมือนกันไอ้นี่ก็เหลี่ยมแอบใส่รังสีแกมมาเข้ามาในตัวยาและแต่เดียสที่กินอยู่ทุกวันทุกวันวันละ3 เม็ดเนี่ย ก็เป็นสะสมเข้ามามันแล้วมันแบบไหลเข้าไปในเส้นเลือดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นแบบนั้น แล้วยิ่งคำยาอันนั้นอ่ะมันยิ่งเพิ่มเข้าไปในยาเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นอย่างเงี้ย ในยาก็เพิ่มขึ้นในตัวก็ยิ่งเพิ่มเข้าไปใหญ่เลย คนต่อมานี่ ซาบรา ตอนแรกนึกว่าแบบ จะอยู่คนละฝั่งกับกัปตันเลยแต่ว่าไปไปมาอยู่ฝั่งเดียวกันเพราะว่า หลังจากที่สืบไปสืบมาแล้วรู้ว่า จริงๆแล้วไอ้ The Leader เนี่ยแหละเป็นตัวร้ายที่แท้จริงก็เลย ยอมเปิดใจช่วยเหลือ ส่วน คนนี้ก่อนดีกว่า ไอเซีย ไอเซียแบรดลีย์เนี่ยบอกเลยว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่โดน The Leader สะกดจิตเหมือนกัน ทำให้เกิดเหตุการณ์ยิงนี่ ยิงไทเดียสรอสกลางงานเลย ทำให้เกิดเป็นปัญหาระหว่างประเทศอเมริกากับญี่ปุ่น แล้วก็ประเทศอื่นๆที่จะเขียนสนธิสัญญาเพื่อที่จะแบบ ช่วยกันเก็บ Celestial แต่ละอันแบ่งแบ่งแบ่งไปให้แต่ละประเทศ แต่ดูเหมือนว่า เรื่องมันจะบานปลายเพราะอันนี้ ICI เริ่มยิงก่อน หลังจากนั้นเรดฮักก็ปรากฏตัว และสุดท้าย แต่เดียส แต่เดียสก็ยอมติดคุกตัวเองด้วยนะ ใน ใน เขาเรียกว่าอะไรวะ กัปตันอเมริกา Civil War เขาก็ยอมติดคุกเดียวกับที่พวกกัปตันเคยติดมาก่อน อ้าว in jail อะไรวะ J in jail J in jail อ้าวไม่มีภาพนั้นอีกแล้วไม่เป็นไรไม่ได้ถ่ายมาในโรงเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นการ spoil มากเกินไปแต่ว่า เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน มันเป็นคุกแบบคุกกลางทะเลที่พวกกัปตันเคยติดจริงๆอ่ะ แซมวันด้าอะไรนี่ The Raft คุกเนี้ยแหละที่พวกนั้นไปติดกัน แล้วตัวแตเดียสก็เข้ามาติดอยู่ในนี้เหมือนกัน แต่พอแตเดียส เป็นเรดฮักปุ๊บเขาก็ลาออกจากการเป็นประธานาธิบดีนะ ลาออกเสร็จปุ๊บก็ยอมให้คนใหม่ขึ้นมาคนใหม่ขึ้นมาเสร็จก็เขาก็ยอมรับผิดชอบทุกอย่าง และที่อบอุ่นหัวใจมากกว่าคือเบ็ตตี้อ่ะลูกของเขา เหมือนจะเข้าใจ พ่อของเขาก็เลยแบบ ไม่ได้โกรธแค้นอะไรที่เห็นพ่อเป็นแบบนี้แล้วก็อะไรมากมาย แถมยังแบบ ในกลางเรื่องโทรหากันด้วยนะบอกว่าเดี๋ยวไว้ไปเดินเล่นกันไหมที่สวนแต่พอมาแบบติดคุกงี้ก็เลยแบบคงต้องเลื่อนกันไปก่อนอะไรอย่างนี้แต่ลูกเขาบอกว่าแค่ได้คุยก็พอแล้ว คนนี้ก็หมดแล้วไม่มีอะไรละ นี่ก็ไม่มีอะไรเอ้ยแต่มาตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่ง มาตอนที่บอกแซมว่า จริงๆแล้วไอ อยู่ไหนวะไอเนี่ย The Leader เนี่ย เป็นคนบอกว่าให้ทำอะไรยังไงเพื่อที่จะสืบทุกอย่าง แล้วก็บอกนี่ด้วยว่าแคปแซมจะทำอะไรบ้าง และสุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่มันพูดหมดเลยนะเป็นอย่างที่ The Leader พูดหมดเลยแล้วก็ ทำให้เนี่ยก็ชนะไปอย่างใสๆเกือบชนะแหละ แล้วก็มายอมบอกแผนทุกอย่างให้แคปเหมือนกัน หมดละหมดหน้าที่ของนายละ แคปแซม เจอกับเรดฮักอย่างหนักหน่วงเลยเอ้าเจอกับเรดฮักหนักหน่วงเลยนะ ส่วนตัวร้ายตัวนี้ อย่างที่พูดไปก่อนคือตัวแตเดียสเขาฉีดรังสีแกมมาเพิ่มเข้าไปทำให้เป็นแบบนี้ ก็เลยนั่นแหละ ก็เลยแค้นหนักมากแต่ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ แต่ก็แบบพอแซมทำแผนพังปุ๊บ คือไอเนี่ยควบคุมจำได้ไหมทหารขับเครื่องบินอยู่ เพื่อที่จะทำให้เกิดสงครามโลกได้เลยเพราะว่าเป็น ญี่ปุ่นกับอเมริกา มีคดีตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองอะ พอมันปะทุอย่างเงี้ยมันเกิดเรื่องได้แน่นอนแต่ว่ากัปตันอเมริกาแล้วก็ฟอลคอนอะมาหยุดไว้ มันก็เลยไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมากมาย ถือว่าโชคดีนะสำหรับอเมริกา ในนี้มันก็เลยออกมายอมโดนจับง่ายๆแล้วก็อยู่ในคุกเดียวกับตัวแตเรียส ส่วน แซมวิธีในการเอาชนะแตเดียสเนี่ย ส่วนตัวรู้สึกว่าแบบ มันไม่แย่เลยนะ มันดีมากๆอ่ะ ตอนแรกก็สู้กันฉุบฉับฉุบฉับอยู่แหละ แต่แบบ พอถึงจุดจุดหนึ่งที่แซมคิดว่าถ้าสู้ด้วยกำลังมันไม่ไหวอ่ะนี่ตรงหลังจากซีนนี้ไปอ่ะสู้ด้วยกำลังมันไม่ไหว มันก็สู้ด้วยคำพูดเหรอวะ ก็เลยเกลี้ยกล่อมทำให้เรดฮักยอมสงบลง กลายเป็นแตเดียส แต่ว่าปีกแซมนี่ก็แข็งเหมือนกันนะถ้าใครดูแล้วจะเห็นว่าแบบ โอ้โหปีกแซมมันสามารถทำให้กัปตันเอ้ยไม่ดิปีกแซมสามารถทำให้แบบเรดฮักเลือดออกได้เลยอะคือแบบมันต้องแหลมและคมขนาดไหนแล้วแทงก็ไปติดอยู่งั้นได้คือแบบโอ้โห สุดยอดอะ แล้วคนที่เราคิดว่าไม่น่าจะมาเขาก็มา นั่นก็คือ เห็นอย่างนี้ก็น่ารู้หรือปะ บักกี้บอนส์ นึกว่าจะไม่มาซะแล้วเขามานะ เขามาแป๊บหนึ่ง ตอนที่ วอลคีน นอนอยู่ในโรงพยาบาลหลังจากที่ตกอันนั้นหลังจากโดนระเบิด มาหาแซมแป๊บหนึ่งเขาบอกว่า นี่เลย ลุคนี้เลยกำลังจะเข้าสู่โหมด badass อย่างนี้ละ ก็มาแบบสตีฟแบบคิดถูกแล้วที่อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องอะไรมากหรอกซึ่งมันเป็น moment ที่ touch ใจอยู่เหมือนกันนะบางคนอาจจะเบื่อที่แบบ กลับไปพูดถึงเซรุ่มอีกแล้วกลับไปแบบไม่ไว้ใจตัวเองอีกแล้วแซมแม่ง ไม่ เป็นซีนที่ จริงๆนะดีมากเลยนะเพราะว่า แซมเคยมีแบบเห็นเพื่อนตายในงานอยู่แล้วรอบหนึ่งแล้วนี่แบบมาเห็นวอลคีนตกอีกรอบหนึ่งอะการที่มีบักกี้มาคอย support อย่างเงี้ยมันดีมากเลยนะเอาตรง ส่วนวอลคีนก็ปีกพังไปเลย เอ้ยพูดถึงวอลคีนกัปตันปีกก็พัง เรดฮักมันดึงแบบโอ้โหขาดไปข้างนึงรู้สึกว่าหน้าเป็นข้างซ้ายฝั่งนี้ขาดไปเลย ส่วนเดอะลีเดอร์ก็ติดคุกไปแล้ว แล้วแคปก็ไปหาอีกแล้วก็บอกว่า ไอ้ลีเดอร์ก็บอกว่า สุดคิดว่าภัยร้ายมีแค่อยู่บนโลกนี้เหรอ มันมีอีกหลายโลกเลยและหลายจักรวาล นายไม่รู้หรอกว่านายต้องเจอกับอะไรในจักรวาลไหน ทำให้แคปแซม หน้าเหวอไปแป๊บหนึ่ง ก่อนที่หนังจะตัดจบอันนี้ใน post credit เอ้ยใน end credit end credit นะ ถือว่าเป็นคำพูดที่แบบเฮ้ย The Leader แม่ง รู้ว่า Multiverse กำลังจะปะทุว่ะ แสดงว่ามันยังไม่หลุด ความเป็น หนัง multiverse อยู่ ถือว่าโอเค ดึงเรื่องได้ดีอยู่ Red Hulk นี่ก็ดีไซน์ชอบมากนะ ชอบดีไซน์แล้วก็ชอบวิธีการคุยแล้วก็แบบ การจบศึกของ Red Hulk ในการสู้ของเนี่ยในภาคเนี้ยมันไม่ได้แย่เลยนะ แต่เป็นแบบ มันเป็นการสู้ที่ดีอ่ะ มันไม่แย่เลย ICR ลืมเลย ชอบนักแสดงมากเลยนะ เล่นดีสุดๆอ่ะ คือแบบ หลังจากที่ยิงปุ๊บ มันเป็นฉากวิ่งหนีใช่ป่ะ แล้วก็ไปโผล่ทีนึงอยู่ตรงไหนไม่รู้แล้วแบบ เฮ้ย มาอยู่นี่ได้ไง ไม่อยากติดคุกแล้ว แล้วก็ยังห่วงสูตร เพราะว่าเป็นสูตรที่ใช้งานแต่งงานคือแบบ โอ้โห มันทำให้อินไปเลยแบบเฮ้ย เขาดูแบบเซ็งเสียใจเศร้าหม่นหมองโกรธคือแบบ เขาไม่รู้จะอะไรเลย มันแบบมันอินไปกับตัวละครเลยอะแล้วแบบยิ่งฉากติดคุกเขาคือแบบเล่นสุดมากนะมาแป๊บเดียวแต่สุดกว่าแซมอะ แต่ไม่ได้บอกว่าแซมแสดงไม่ดีนะ ดีอยู่ แต่แบบอันนี้สุดกว่า ICR โคตรแบกอะ เรื่องซีนอารมณ์อย่างเงี้ยโคตรแบกเลย ถือว่าดี ถ้า ถามว่าให้คะแนนหนังเรื่องนี้ยังไง 8 เต็ม 10 ส่วนตัว 8 เต็ม 10 สนุกมากๆ แล้วมันจะไปต่อกับ Avenger 5 Avenger 6 Doomsday กับ Secret War ไง คงต้องดูกับ Thunderbolt คิดว่านะ Red Hulk บทมันดีมากๆอ่ะ ถึงแม้ติดคุกอยู่แต่แบบ ใน Thunderbolt มันสามารถเล่นได้อีกว่า เอ้ย ผ่านไปแล้วประมาณกี่เดือนกี่เดือน แล้วก็นั้น แล้วยิ่งฉากสุดท้ายอ่ะ ขอไปเลย Thunderbolt นี่ ไอ้ไม่ใช่ซีนี้ ซีประมาณซีเนี้ย ตอนจบอ่ะ มันดูแบบ สามารถใส่ตัวละครได้เพิ่มนะ ถึงแม้เราจะไม่เห็นก็เหอะ มันรู้สึกแบบเราใส่ได้เพิ่มจริงๆนะ เราจะไม่ใส่เพิ่มหรอ ถ้ามาเวลคิดทำอะไรสักอย่างทีม Thunderbolt แล้วกัปตันอเมริกาเนี่ยได้อยู่ แถม Red Hulk ก็พูดจั่วไปแล้วว่า เฮ้ย อยากให้ทำ ทีมอเวนเจอร์ขึ้นมาใหม่ว่ะ ทำให้หน่อยได้ไหม ก็อยู่ที่ว่าแซมจะตัดสินใจยังไงละ อยู่ที่แซมละ ก็คือมันพูดยากว่าอนาคตมาเวลมันจะไปต่อไงจากหนังเรื่องนี้ เพราะว่า มันเล่นแนวการเมืองอย่างเดียว แล้วก็แบบ ติดดิน เฉยๆเป็นฮีโร่แนวแบบระดับประเทศ ยังไม่ใช่ระดับโลก เอ้ย ระดับโลกดิ แต่ไม่ได้ไประดับ multiverse แต่ แต่สิ่งที่ ช่างเถอะ สิ่งที่ตัว The Leader พูดอะมันทำให้คิดได้ว่าแบบเฮ้ย มันยังไม่หลุดธีมเฉยๆแค่นั้นเองยังไม่มีอะไรเลย มันก็แค่นั้นไม่มีอะไรเลยอะแต่แบบ มัน impact จริงๆนะสำหรับตัวแซม แล้วก็ตัวความมั่นคงของประเทศอเมริกาไปเลยอะ และเรายังไม่รู้เลยว่าใครจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแทนเพราะว่าแต่เดียสลาออกไปแล้วถูกปะ ใครจะขึ้นมาเป็นแทนเราไม่รู้เลย เรารู้แค่ว่าแต่เดียสลาออก แต่ช่างเถอะเราคงรอดู Thunderbolt จริงๆก็ ใครคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้ก็พิมพ์ไว้ได้นะครับคอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็คิดว่า มันจะนำไปสู่อะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกัน ขอพูดอย่างหนึ่ง มีสิ่งหนึ่งที่คิดไว้ว่าน่าจะมาใน End Credit นั่นคือ Doctor Doom ไม่มา เขาไม่มา ก็คงต้องรอดูวันนั้นเลยแหละ Fantastic Four อ่ะเพราะว่า Fantastic Four มันเกี่ยวกับDoctor Doom อยู่แล้วถูกป่ะ 100% ดังนั้น คิดว่าน่าต้องรอดูใน Fantastic Four อย่างเดียวแหละสำหรับตัว Doctor Doom นะ ก็นั่นแหละไม่มีอะไรละก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับไปแล้วครับผม สวัสดีครับ สนุกมากเลยเนี่ยใครยังไม่ดูแนะนำให้ไปดูเลย ถ้าดูถึงตอนนี้นะ บ๊ายบาย